เวิร์ก เฮ้ยเลยเวิร์ก
หน้าไม่ได้ยินดีกับกูเลย โอ๊ตหน้าเนี่ยมันชัดมากเลยนะ เห็นนะ อืม อ้าวโอ้ยมันมีวิ่งเร็วเนี่ย
โอ้โห
อะไรเนี่ยโอ๊ย
โอ้โห
เฮ้ยเขาทำน่ารักอยู่นะ แต่เราอะเลือกอุบาทเอง
ใช่ แต่งหน้าบางอ่อนมาก
เฮ้ยชอบผมทรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยมีความยูนาบี
โอ้จะจะไปแข่งกีฬาก็คือต้องร่วม
ไม่รั่วไม่รั่วไม่รั่ว เป็นคนที่แบบทนได้เพื่อความสวย
ฟอกไอ้เออ
อุ้ยเจเลมูน
นี่เหมือนไอ้เนี่ยชุนหลีเหมือนชุนหลี
เหมือนชุนหลี อุ้ยอุ้ยอันนี้ชุนหลีเลยแกดูดิ
ต้องดึงแบบขอบปาก
โอ้ยน่ารักอ่ะ มีโบด้วยหุยแกทรงนี้ดีว่ะ
เน้นตลกไม่เน้นสวย
ทรงนี้ดีว่ะ
น่ารักเวอร์
น่ารักอ่ะ ชอบ เฮ้ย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 เอานี้แหละ อันนี้แหละ อันนี้คือได้ เป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมนี่ประกาศให้โลกรู้ กูเป็นคนญี่ปุ่นเว้ย <laughs> เอาเด้
อนุรักษ์มาก
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
สืบสานวัฒนธรรม
<laughs> มาคิ้วคิ้วคิ้ว โคตรได้อะ อันนี้แหละ มาตาตาตา <laughs> อย่างชอบเลย <laughs> ไม่มีปากจูบุเลย อันนี้จูบุสุด อันนี้แล้วกัน เฮ้ยน่ารักมากอ่ะ คือขนาดเลือกมั่วเลือกซั่วยังออกมาน่ารักได้อีกอะ ถ้ามาแต่งน่ารักแบบน่ารัก อุ้ยหูแหลมหูแหลม ผมมันก็บางอยู่ดีมันก็ไม่เห็นอุ้ยอายแชโดว์มาแล้วเออ ตื่นเต้นเว้ยตื่นเต้นเว้ย
เออ
เฮ้ย เป็นตาที่กรีดอายแชโดว์ขึ้นมาก
นี่มันในนี้เลยนะเจฟาร์มมาก
สุดยอด
เราเปลี่ยนสีหน่อยไหมเอาแบบสีแบบชมพูชมพูแดงๆอะไรเงี้ย
ไม่เดี๋ยวเขาค่อยไปเปลี่ยนสีเราเลือกก่อนดีกว่า
วะ
เชี่ยบล็อกตาแบบ
สว่างเลย อันนี้
เริ่ม
เฮ้ยโคตรเหี้ย
กลายเป็นมาดามมดแล้วอะ
เฮ้ยมันปรับสีไงอะโอ๊ต
กด X ครับ X
อ๋อ
กด X ในแต่ละหมวดได้เลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเหมือนงิ้วอะ
ตอนโอ๊ตแต่งก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
มันต้องมีสักอันที่เป็นของเราคนนึง
เออเฮ้ยแต่เต้นเต้นตัวผู้ชายไม่ใช่เหรอ
เล่นตัวผู้หญิง อ๋อหมายถึงโอ๊ตอะเหรอ
ใช่
สวยมากอะ เฮ้ย
อย่าลืมพี่เน้นเน้นตลกไม่เน้นใช้งาน
ไม่ไม่มาดูก่อนมันไม่มันไม่ตลกตรงไหนบอกเอาเอาปากกามาวง
เอาปากกามาวงเวอร์
ไม่เอาปากกามาวง นี่คือที่สุดในโลกแล้ว สวยมาก พูดเลย มาไปต่อ แก้มนี่ต้องปัดไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง วิแบบนี้น่าจะน่ารักอะรู้เลย
เหมือนไม่ใช่นักกีฬาแล้วเหมือนเป็นนางโชว์ที่ไหนสักแห่ง
หนูจะไม่ใช่นักกีฬาอยู่แล้ว
ไม่ก็คือรับ รับบทรับบทเดินขบวนพาเหรดก่อนแล้วค่อยไปแข่งต่อ
อ่าโอเคโอเคโอเคได้ เฮ้ย โอเค สวยมาก เลิศ
เหมือนไม่ไปแข่งกีฬาแล้วอ่ะ
หนูจะแทบไม่ได้ไปแข่งกีฬาแล้ว
อ๋อ
ทำไมมันดีอย่างนี้ เฮ้ย ก็ได้ เออนี่ธรรมดาไป โลกไม่จำ เสร็จแล้วค่ะ
ก็ไม่อืมเรื่องเสียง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 
อ๋อ
ได้เราลองไปก่อนก็ได้ แล้วใครจะมาแจมเราก็มาได้เลยนะ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราเอาเป็นหนึ่งหนึ่งก่อนแล้วเอาเอาเอาเป็นกีฬาที่คอมเซตให้เลยนะฮะ
อุ้ย เอาเอาเอาอุ้ยตื่นเต้นอะอยากเล่นแล้ว
อันนี้เลยนะอ่าโอเค
แต่เล่นไม่เป็นนะกดอะไรบ้างวะ
อ่ะพี่พออยู่ทีมนู้นอ่า
<laughs>
มา
ตาเฮ้ย boxing เลยเหรอวะ
โอก็เล่นไม่เป็นนะ
เออ นี่ก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน เฮ้ย เล่นไงก่อนอะเล่นไงก่อนหนึ่ง อุ้ยมีคนดูด้วย ของจริงไม่มีคนดูแบบนี้นะเอาจริง
<laughs> อ่ากดกด Y อ่าดูวิธีเล่น
อืม
เฮ้าก็ไม่ได้กด
ต้อง ต้องเกมต้องอ่าน tutorial นะ
ไม่อาจติวเตอร์เรียวตลอดไปกู ready ไปแล้วจ้า
อ่ะไม่ต้องอ่านไปเลย
โอ๊ยเล่นไงอะ
พร้อม
โอ๊ยเล่นไงอะ
อ่าไปเลยกดกดไปเลย
โอ๊ต
พี่พลอยเหรอ
โอ๊ต
โอ๊ตแกล้งพี่พลอยเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
แกงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเราเราเลือกนะ
ไทยแลนด์เฮ้ยโอ๊ตเป็นไทยแลนด์ว่ะ โอ๊ตเป็นไทยแลนด์ว่ะ
โอ๊ตได้เหมือนป้าแตนมากอะจริง
เออ เออ
ตอนนี้ฉันอยู่ก็พูดถามว่าเหมือนป้าแตนนะจริง
เมมีเมมีเมมี
ตัวละคร
เมมี เมมีเมมี
นะ
ถ้าเมมีเข้าไปเล่นอ่ะไม่ต้องเน้นไม่ต้องเน้นสวยนะเน้นแต่งตัวตลกไปเลย
เฮ้ยอ้าว
ได้
เชื่อฉันเชื่อฉัน
มันสวยยากเกิน
เฮ้ยอีดอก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 
เออเอาเอาเอาเออเอ้ยเอ้ยเฮ้ยขวา
เวิร์ก
ขวา
กดเวิร์กเวิร์ก
เฮ้ยอะไรวะอัดมุมอ่ะตายเลยป้าแตนตายดอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันต่อยไม่หยุดเลยอ่ะไม่เคย
เกลียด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 ป้าแตนตาย
ป้าแตนป้าแตนตื่นครับป้าแตน
แฮชแท็กป้าแตน
ต้องมาลุกไม่ขึ้นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยของจริงเว้ย my friend
ชนะแล้วชนะแล้ว
เฮ้ยเทนนิสว่ะ เทนนิสแบบเดียวแบบเดียว
ง่ายเหรอเนี่ย เออเอาได้เลย
โอ๊ตหน้าตามึงแบบเคป๊อปเกาหลีมากเลยอะแต่งตาสีแดงด้วย
น่าขอชื่อหน่อยนะเธอ
โตเกียวโอลิมปิกเลยเธอ
โตเกียว
เออ The Rookie Rookie เฮ้ยลืมดูว่าเล่นยังไง
โอ้ยไม่ต้องดูแล้ว
<laughs> น่าจะเหมือนเดิมปะ ใช่ปะ อ๋อไม่ไม่ไม่กดเอโหเฮ้ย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 
อันนี้ง่าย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 
อันนี้เหมือนเกมสมัยก่อน เฮ้ยมันไม่มีแบบโอ๊ย เออแทมมารีนธนสุการ อย่าดูถูกป้าเป็ด
เอาอยู่เธอเอาอยู่
เอ
โอ้ยโดนโดนไต่โอ้ย
อ นี
แท็ก่แท็กนะ
ก็
เออ
เจแปนของเขาดีของเขาดี มาเฮ้ย backhand forehand เฮ้ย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 อะไรของแกวะ อ๋อทำไงสอนหน่อยดิ
อ่า L หนึ่งแล้วก็ A ครับมันจะมีเกียร์อยู่
ไม่เห็นมีเลย
ถ้ามันเต็มแล้วมันขวาล่างขวาล่าง
อ๋อ โอเคเห็นละเห็นละเห็นละ
มันต้องใช้เมาส์เล่น มันต้องใช้แป้น
เฮ้ย
เฮ้ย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  แล้วใครจะไปสวนได้วะ
อ่ะ
นั่นดิ
แล้วใครจะไปซื้อเข้าไป
ทำให้ไปสวนทันได้ยังไงอะ มามามา อ้า
<laughs> ต้องใช้พลังขนาดนั้นเลยนะเธอ
อีดอกเหนื่อยเว้ย
เหนื่อยแทนเลย
เออ
แค่ฟันลุกก็เหนื่อยแล้วอะ
ไงอะ
ช่วงยังพัง
ไงอะ
นะดูดูดู
ช่วงพังงานครับแต่ว่า
Prince of Tennis แท้ๆเลยเนี่ยอะ
เออ ครบคิวนะว่าไม่ได้บอกเลย
ลีลาเขา
เออ Prince of Tennis
แบบแบบ
เอออย่าเห็นหนูตุ๊ดตาแบบนี้คิดว่าหนูไม่เก่งหนูโชว์กางเกงในด้วยนะเพ่
เออ
เด้ พี่เห็นเกงในหนูเปล่าเออ
เอาเรื่อง
เฮ้ยมันต้องแข่งกี่แมตช์เนี่ย
โอ้โห อันนี้สองแมตช์สองแมตช์
ซ้อมมากี่แต้ม
เหนื่อยนะ เหนื่อยนะว่าไปนะ เฮ้ยจ้ะ เว้
เอ้า
ยมืดได้เห็นว่ามืด
ไม่เคยชนะเลยอะ แต่สีตาเราชนะนะ
เออได้ achievement ด้วยแฟนเขารบกวนอะไรอย่าง โคตรหิวน้ำเลย
เราก็
อืมอุ๊ยตบมือพอเป็นพิธีอะดูออก หน้าไม่ได้ยินดีกับคุณเลย โอ๊ตหน้าเนี่ยมันชัดมากเลยนะ เห็นนะ อืม
ยิ้มแบบอืม
เห็นนะหน้าแบบชัดเลยนะ
มาเดี๋ยว
กด A แล้วกด A เรื่อยๆแค่นั้นแหละ
เอ
โอเค ได้ได้ อยากเห็นหน้าตัวละครเมมิอ่ะ
ตอนตอนที่มันแบบว่าโชว์อะกดซ้ายกดขวามันจะแบบเป็นอีโมติคอน
พี่ดู
ว้าวโอ้โหเมมิ
ไหนวะเมมิ
พี่ล่ำนั่นใช่ไหม
เมมิกดไอ
นี่ไงนี่ไง
เออ
ใช่
เมกูบี้ เออ เอาเด้
โอ้เมกุมิฮิเมะ
สาวตึมอื้อหือดูพุงให้เกียรติพุงกูด้วย เอ
เอ้ย
โอ้โห
อ ดูพุงกูด้วย นี่ นี่ เฮ้ยตื่นเต้น โอ้ my god นะตื่นเต้น
โอ้ย โอ้ยแค่เห็นรูปร่างเราก็โดนขนาบไปด้วยสองคนนี้แล้วเราสู้ไม่ไหวหรอก
<coughs> อีดอกโคตรจริงจัง
เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
แค่ทรงเราก็แพ้แล้วอะ
ว้าว
เฮ้ย เซ็ตเซ็ต อ้าวโอ้ยมันมีวิ่งเร็วเนี่ยอะไรเนี่ยโอ๊ย
โอ้โห โอ้โห
มีวิ่งเร็วด้วย
วิ่งเร็วโคตร
คืออะไรอ่ะ
สปีดยาสปีดเว้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรอ่ะ
ทำไมมันโกงขนาดนั้นนะเมมิ
เมมิคือยาสปีด บอกแล้วนางฝึกนางฝึกมาดี
เร็วอะไรขนาดนั้น
โอ้ยนี่เมมี่หล่อนคือหล่อนคือยูเซมบงแต่งหญิงเหรอ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ฉันฉันว่าหล่อนคือยูเซมบงแต่งหญิง
โอ้โหใครจะไปสู้ได้วะดูดิ
อะไรของเบบี้วะโคตรเร็วเลย
ดูฉันวิ่งงั้นแง่
นั่นเลย
ว้าว
โอ้โหอีบ้า เกาหลีแรงมากใช่เกาหลีแบบอะไรก็ไม่รู้อะงงไปหมด
เขาถึงเขามาแรงนะคุณพี่
แรงมากไม่มีใครคุมอยู่เลย
ให้เกียรติกล้ามดิฉันด้วยนะฮะ
เออ โอ้โหโอ้โหโอ๊ตวอร์มใหญ่เลยอืม
เฮ้ยอย่ามองก้นดิ
น่ากลัว อ้าวอ้าว กดยังไง กดไม่เป็น เฮ้ยไม่เห็นได้เหรอเฮ้ย เฮ้ยทำไมกดไม่ได้เลยอ่ะกระโดดไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะ
มันอันนั้นหลอกซ้ายนะพี่
ใช่อนาล็อกซ้ายมันไม่ไม่ขึ้นอ่ะ
อ๋อมันต้องกดแล้วดันขึ้นเหรอ
อันนั้นหลอกดันขึ้นตอนสีชมพู
อืม อ๋อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เฮ้ยไม่มีเท่าแบบกีตาร์มาแรงมากจริงสุดยอด
เออ
เลิศไปเลย
อีเกาหลีนี่แบบ
เออเกาหลีแม่งมาแรง
อืม ไว้ใจไม่ได้
ช่วยดูช่วยดูด้วยนะฮะช่วยดูด้วยนะฮะ
เนี่ยฉันกระโดดไม่ขึ้นเลยอ่ะเอาจริง
<laughs> พี่หนักพุงหรือเปล่า
ก็อนาล็อกซ้ายไง
มีก่อน
เนี่ยดูดิสะดุดตลอดไปแบบ
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
แอะ แอะ แอะ
ไอ้สอง
ได้อยู่ด้วย
คนล้มลุกคลุกคลาน
อีสองตัวล้างท้ายอะนะ
พี่ดอกตลก
พี่พลอยเราแพ้บอทอ่ะ
โอ้จริงเราแม่งห่วยแตกว่ะ
ดูพี่คนทุก เออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเออ
เฮ้ย
เออลบเดี๋ยวตบเออ
เออ
เออเออ
ผมรับพลัง
อ้า
เฮ้ย
เออ
โอ้ยทำไมไปข้างหลังอ่ะ เขามาแล้วเนี่ย
เราเสียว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 
มาแล้วอะ
เออ
ดูดูฝั่งซ้ายด้วยดูฝั่งขวานะพี่
นี่
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเหมือนอยู่ฝั่งขวาว่ะพี่
โห เออ
เฮ้ย ไม่ทันไม่ทัน
ต้นต้องรับด้วยต้องต้องรับกดรับด้วย
กดอะไรคลิกขวาปะ